สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้จะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สามสิบเอ็ด วันกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็มาถึงผู้ที่เกิดวันที่ เก้า กันแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะ ว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียด ช่องทางการติดต่อมาดามค่ะ เข้าไปที่เพจของมาดามนะคะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช <coughs> ขออภัยค่ะ ใครที่ เคยเป็นแฟนคลับมาดามมาจะรู้ว่ามาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลอยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่สอนออนไลน์นะคะ ช่วงมีอยู่ช่วงระยะหนึ่งที่ลูกเต๋าหมดไปจึงต้องระงับการสอนตอนนี้ลูกเต๋ากำลังผลิตออกมาใหม่แล้วนะคะ จะเปิดสอนได้ในช่วงเดือนมิถุนายน ใครที่สนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพไปสมัครที่สยามดวงอะคาเดมี่ได้เลยค่ะ บอกรหัส พี เอ็น หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเรียน บอกรหัส เอ็น ยู หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์การเรียน หรือใครสนใจอยากจะเรียนแบบเจอตัวมาดามเป็นๆเลย สามารถมีปัญหาอะไรสอบถามกันได้ตรงนั้นเลย ก็ไปสมัครที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้น มาดามจะเปิดสอนวันที่ เจ็ด มิถุนาตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเรียนวันเดียวคุณสามารถเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพได้เลย เรียนจบแล้วคุณสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมโหราศาสตร์ เพื่อ เพื่อที่ใบประกาศนี้จะรองรับการเรียนจบของคุณว่าคุณจบมามีสถาบันโหเอ่อสถาบันโหราศาสตร์นานาชาติ รองรับความสำเร็จของคุณอยู่นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ในช่วง <coughs> เดือนเมษายนผู้ที่เกิดวันที่เก้าเนี้ย จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นเดี๋ยวขอสับไพ่ก่อนเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันที่เก้าทุกท่านขอเป็นตัวแทน แทนผู้ที่เกิดวันที่เก้าจับไพ่แทนคุณนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่เก้าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณอาจเหนื่อยมากกว่าเดิมหน่อย ไม่ว่าจะทำอะไรอาจจะเจออุปสรรคแต่คุณมีความคิดริเริ่มที่อยากจะริเริ่มทำอะไรแปลกๆใหม่ๆหรืออาจที่จะเป็นช่วงที่เรียกว่า ในช่วงนี้มันมีวิกฤตเกิดขึ้นคุณอาจจะมีอะไรอะไรไอเดียอะไรดีๆที่จะทำเนี่ยถาถามว่าทำได้ไหมทำได้นะแล้วประสบความสำเร็จแต่กว่าจะประสบความสำเร็จมันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยด้วยดวงของคุณเป็นคนที่เรียกว่าต่อให้มีลูกน้องคุณก็ไม่เชื่อใจลูกน้องเพราะฉะนั้น ดวงนี้มันจึงกลายเป็นว่าคุณเชื่อคุณคิดที่จะทำอะไรอ่ะคุณจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองหรืออาจจะทำควบคู่ไปกับลูกน้องด้วยก็ได้นะคะคุณเป็นคนที่รักครอบครัวเพราะฉะนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยทำเพื่อครอบครัวอยากให้คนในครอบครัวมีความสุขความสบาย จึงยอมลำบากจึงยอมเหนื่อยเวลารักใครหรือเวลาทำอะไรเนี่ยคุณจะเอาเป็นเอาตายเวลารักใครก็รักแบบรักจริงๆจังๆรักแบบรักมากรักแบบเรียกว่าหวงเลยก็ว่าได้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาโฟกัสเรื่องงานนะคุณก็จะทำงานแบบเอาเป็นเอาตายเอาเป็นเอาตายในที่เนี้ยบวกกับคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเชื่อใจคนอื่น ไม่เชื่อใจลูกน้องไม่เชื่อใจคนอื่นที่จะให้ทำแทนเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะสำหรับ ผู้ที่เกิดวันที่เก้าที่ที่จะทำอะไรแล้วทุ่มเททุ่มเทจน <coughs> บางทีอ่ะไม่ได้นึกถึงตัวเองนึกถึงแต่ว่าฉันจะต้องเอาชนะงานนี้ฉันจะต้องทำให้ได้ฉันจะต้องทำให้สำเร็จแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ทำได้สำเร็จตัวคุณเองเป็นคนที่ เรียกว่าถ้าทำแล้วฉันจะต้องทำให้ดีต้องทำให้ดีและต้องให้ดีที่สุดและต้องให้ดีเหนือคนอื่นให้ได้มันก็เลยกลายเป็นว่ามุ่งมั่นมากเรามาดูรายได้ดีกว่ารายได้ของผู้ที่เกิดวันที่เก้าในช่วงเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรรายได้จริงๆรายได้ดีนะ แต่ว่ามันอาจที่จะต้องระมัดระวังเรื่องการที่ขี้ใจอ่อนขี้สงสารชอบช่วยเหลือนะคะมันก็เลยจะกลายเป็นว่ารายได้คุณนะเข้ามาดีแต่ว่ามันก็จะมีรายจ่ายขึ้นมารายจ่ายขึ้นมาในที่นี้มันมาจากความขี้ใจอ่อนของคุณขี้ใจอ่อนในที่นี้ถ้าเราใจอ่อนแต่กับคนในครอบครัวอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่สักเท่าไหร่นะมันจะกลายเป็นว่าคุณไม่ได้ใจอ่อนกับครอบครัวของตัวคุณเองมันอาจจะเป็นการที่ครอบครัวเดิมอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องมาพึ่งพาคุณให้พึ่งไหมคุณก็ให้พึ่งเพราะคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าปฏิเสธไม่ออกอ่ะ ขี้สงสารนะชอบช่วยเหลือตัวเองยอมลำบากอะตัวเองยอมเหนื่อยบางทีนะเขามาพึ่งพาเราไม่ใช่ว่าเราจะมีตลอดเวลาบางทีเราไม่มีเราก็ยังจะต้องไปตะเกียกตะกายหามาให้เขานะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าระมัดระวังนะเราจะกลายเป็นว่าเราจะมีหนี้สินล้นพ้นตัวเพราะการขี้สงสารของเราก็ได้เราเราต้องดูว่า ช่วยคนได้แต่อย่าให้ตัวเราต้องเดือดร้อนถ้าเราเดือดร้อนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เราต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วมันจะทำให้ ทุกอย่างมันบานปลายมันบานปลายในที่เนี้ยดอกเบี้ยมันทบต้นจนเราบานปลายจนเราทนเรารับไม่ไหวเราทนไม่ได้นะคะเรามาดูว่าถ้าเราเดือดร้อนขึ้นมาบ้างล่ะเราจะไปพึ่งพาใครได้พึ่งพาพี่น้องได้ไหมพี่น้องจริงๆพี่น้องก็มีความเก่งอยู่นะพึ่งพาเขาได้อยู่นะคะแต่ทีเนี้ยเราจะพึ่งพาเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาจะอยู่ให้เราพึ่งพาไหมบางทีอ่ะเราอาจจะไปเราอาจจะสวนทางกับเขาอาจจะไม่ได้เจอเขาก็เลยจะไม่ได้พึ่งเขาซะมากกว่านะคะหรือบางที พี่น้องอ่ะพอเราไปพึ่งพาเขาเขาอาจจะอารมณ์เสียใส่เราแต่ถามว่าพึ่งได้ไหมเขาก็เป็นคนที่มีมีความมั่นคงทางด้านฐานะอยู่แต่ เขาอาจจะ เขาเรียกว่า อาจจะพูดจาแข็งแข็งแรงๆใส่เราทำให้เราอ่ะ ไม่พึ่งเขาก็ได้อาจจะเดินออกมาด้วยความน้อยใจก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูถึงว่าถ้าเกิดเป็นพึ่งคุณพ่อคุณแม่ล่ะสำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่พึ่งได้ไหมคุณแม่คุณแม่อาจจะพึ่งไม่ค่อยได้คุณแม่เองก็ลำบากอยู่นะคะหรือว่าบางทีเราไปพึ่งเขาแล้วเนี่ยเขาอาจจะแสดงความอารมณ์ร้อนใส่เราทำให้เรารู้สึกว่าเราน้อยใจเราก็ไม่เดินหนีออกมาเลยนะมันจะกลายเป็นอย่างนั้นถามว่าคุณพ่อพึ่งได้ไหมคุณพ่อพอพึ่งได้บ้างแต่ก็ไม่มากนักเพราะคุณพ่อเองก็ยังติดติดขัดขัดยังไม่ยังไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่เก้าแล้วเนี่ยมองแล้วว่าน่าจะต้องพึ่งตัวเองเป็นเป็นส่วนใหญ่เรามาดูถึงว่าแล้วเกิดว่าเราเคยช่วยเหลือคนไว้เราพึ่งเพื่อนฝูงได้ไหมเพื่อนฝูงให้พึ่งได้บ้างไม่มากนักแต่ก็พอพึ่งได้เพื่อนฝูงยังพอพึ่งได้อยู่แต่ตัวเพื่อนฝูงเองที่คุณคุณคบคบอยู่เขาอาจหรือว่าคุณสนิทมากๆที่คุณรักหรือเขารักคุณน่ะไอ้คนที่รักเราหรือพึ่งพาได้อะดันไม่ได้มีความมั่นคงมากเท่าไหร่นักอาจจะให้เราพึ่งพาได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันที่เก้าเนี่ยดีที่สุดคือพึ่งพาตัวเอง ดังนั้นเวลามีควรที่จะต้อง กอดเงินตัวเองไว้ให้แน่นๆอย่าใจดีเกินไปพอเวลาเราใจดีเกินไปแล้วเวลาเราเดือดร้อนเราหาคนพึ่งลำบากจริงๆนะคะเรามาดูถึงว่าแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานประจำอยู่ล่ะช่วงนี้เป็นยังไง คนที่เกิดวันที่เก้าทำงานประจำอยู่ช่วงนี้อยากออกจากงานจังเลยเนาะอยากจะมองหาที่ที่ดีกว่าเดิมบอกได้เลยนะคะว่าตอนนี้คุณจะไปหางานหรือหาที่ที่ดีกว่าเดิมมันคงจะยากมันเป็นช่วงที่วิกฤตมากจริงๆเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดที่จะออกจากงานหรือว่าถ้ายังไม่เจอที่รองรับใหม่ที่ดีจริงๆอย่าเพิ่งไปนะถ้าคุณถ้าคุณตัดสินใจไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นมันมีตัวอย่างให้เห็นอยู่ว่ามีอยู่คนหนึ่ง ที่เคยมาดูดวง เขาดูว่า <coughs> เขาจะออกจากงานที่เดิมดีไหมทั้งๆที่งานที่เดิมเนี่ยรายได้เขาว่าเป็นหลักแสนนะ แต่เพื่อนเขามาชวนเขาให้ไปทำงานด้วยซึ่งเสนอรายได้ให้เขามากกว่าที่เดิมแต่มันเป็นหลักแสนเหมือนกันแต่ตัวเลขเยอะกว่า ให้เขาออกแล้วทีเนี้ยเพื่อนเขาบอกเพื่อนเขาบอกเขาว่าบริษัทเนี้ยให้รายได้ที่ดีกว่าเป็นบริษัทที่เพื่อนเขาทำอยู่มาดึงเขาไปเพราะว่าเขาเก่งเขาก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานโดยที่ยังไม่ได้ดูดวงพอเขาลาออกจากงานที่เดิมปุ๊บแล้วเขาไปสมัครงานที่ที่เพื่อนเขาบอก บริษัทดันออกเอ่อดันมีมาตรการออกมาใหม่เรียกประชุมใหม่แล้วออกมาว่าไม่ต้องการบุคลากรแบบนี้ ตำแหน่งนี้แล้วเขาเขาไปหันไปต้องการตำแหน่งอื่นแทนกลายเป็นว่าคนนั้นเขาตกงานไปเลยนะทั้งๆที่เงินเดือนเขาว่าเป็นแสนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะจะทำอะไรดูให้ดีๆไม่งั้นจะถ้าคุณออกไปคุณจะยิ่งลำบากนะคะต้องอยู่ด้วยความอดทนเจ้านายอ่ะเขาก็ดีต่อคุณอยู่เพราะฉะนั้นอ่ะตัวคุณเองอ่ะอาจที่จะมีความรู้สึกว่ารายได้มันน้อยเกินไปอยากจะได้อะไรที่มันมากกว่านี้อย่าพึ่งตอนนี้อยู่กับที่นิ่งๆไปก่อนจะดีที่สุดนะคะอดทนไปเดี๋ยวมันก็ข้ามผ่านช่วงวิกฤตไปเองเจ้านายเขาลำบากยิ่งกว่าเราอีกเพราะเขาต้องรับผิดชอบอะไรที่มันใหญ่กว่าเราเยอะที่มาดูสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวล่ะช่วงนี้จะเป็นยังไงช่วงนี้มันเหนื่อยมากหน่อยอาจจะรายได้มันก็ยังอยู่แบบเดิมๆคุณก็อาจที่จะต้องทำงานหนักกว่าเดิมมากกว่าเดิมเพื่อที่จะได้ให้ธุรกิจของคุณอยู่รอดแต่ถามว่าอยู่รอดไหมมันก็อยู่รอดไปได้นะมันก็ดีขึ้นนะแต่ว่าอาจจะกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราล้าเราอ่อนเพลียเรางานหนักเหลือเกินระวังเรื่องการที่ว่าเราจะเครียดกับงานมากเกินไปด้วยแต่ถามว่ามันก็พอ ทำให้คุณประคับประคองไปได้อยู่ได้ต้องยอมเหนื่อยหนักกว่าเดิมมันถึงจะอยู่ได้เท่านั้นเองนะคะอย่าเพิ่งไปคิดการอะไรใหญ่โตอย่าเพิ่งไปคิดว่าเอ้ยตอนนี้ฉันทำได้รายได้พอได้ฉันจะต้องขยายให้มันอย่างรวดเร็วกว่านี้มันจะได้มีรายได้เพิ่มพูนมามากกว่านี้ดวงนี้เขาบอกเลยว่าอย่าโลภนะคะค่อยเป็นค่อยไปแล้วจะแล้วจะดีเองถ้าคุณโลภเมื่อไหร่คุณรีบคุณทำอะไรที่แบบว่าโอ๊ยต้องรีบขยายต้องรีบทำให้มันดีกว่านี้มันจะได้มีรายได้เข้ามาเยอะมันจะกลายเป็นพังนะคะดวงนี้เขาบอกมาแล้วว่าโลภมากไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไปจะรวยนะคะ มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างความรักของผู้ที่เกิดวันที่เก้าเป็นยังไงความรักในช่วงนี้คุณอาจที่จะคนที่โสดอยู่นะคนโสดอาจจะเจอคนที่เขามีปัญหาเรื่องความรักมาหรืออาจจะเลิกลาหย่าร้างหรือกำลังที่มีเรื่องที่ทะเลาะกับครอบครัวของเขามา หรือเจ็บปวดจากความรักเนี่ยเข้ามาหาคุณแต่ถามว่า เออเขารักคุณไหมเขาอาจจะต้องการคนที่เยียวยาเขาในช่วงนี้แต่ถามว่าเขายังขาดกับครอบครัวเดิมไหมบอกก่อนเลยนะคนโสดทั้งหลายวันที่เก้าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยถ้าเขาเข้ามาดูให้ดีๆนะว่าถ้าเขามีปัญหาเรื่องความรักเข้ามาหรือเขาบอกว่าเขาเลิกลากับครอบครัวเดิมเขาแล้วนะจริงๆแล้วเขายังเลิกไม่ขาดนะใจเขายังเป็นห่วงอยู่เขาอาจที่จะมีลูกด้วยกันหรือเปล่าเขายังเป็นห่วงอยู่ในตอนเนี้ยเขาอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็เลยคิดว่าคราวนี้จะเลิกแน่แล้วจะจะเลิกเด็ดขาดแล้วแต่ไอ้ความ เขาเรียกว่าอะไรนะสายสัมพันธ์อ่ะมันยังมีอยู่ พอวันหนึ่งอ่ะที่เราตัดสินใจที่คบกับเขาอ่ะแล้วเขาเกิดคุยกับครอบครัวเดิมเขารู้เรื่องมันจะกลายเป็นรักสามเศร้าสำหรับคุณได้เพราะฉะนั้นน่ะมันมีโอกาสที่จะทำให้คุณน่ะ ผิดหวังเสียใจได้นะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆหรือว่าถ้ายังถ้ามีคนเข้ามาแล้วเป็นลักษณะนี้ก็อยู่โสดต่อไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะไปตัดสินใจมองใครในตอนนี้นะคะแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงเนี้ย ตัวคุณเองอะอย่าแต่มุ่งมั่นทำงานอย่างเดียวจนไม่มีเวลาให้กับครอบครัวนะ คู่ครองของคุณนะเขาเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้นะเพราะฉะนั้นน่าจะมีคนเข้ามาเจาะแจ๊ะวุ่นวายกับเขาอยู่เยอะแต่ตัวคุณเองมัวแต่มุ่งมั่นเอาแต่ทำงานมากจนเกินไปพอรู้สึกตัวอีกทีนึงอ่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมคู่ครองเราเจ้าชู้ไปคบคนนั้นคบคนนี้หรือเปล่าการคบคนนู้นคบคนนี้หรือการที่เข้ามาดูดวงในเที่ยวนี้ก็ไม่ใช่ว่าเอาตรงนี้ไปเป็นจุด ที่ไปทำให้ทะเลาะกัน ไพ่เตือนว่าให้คุณน่ะ <coughs> ต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้อง งานก็ส่วนงานเวลากลับมาถึงบ้านก็ต้องมีเวลาให้กับคนในครอบครัวบ้างนะคะอย่าเอาเรื่องเล็กอะไรต่างๆให้มามาสุมๆไว้แล้วทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะคะอย่าอารมณ์ร้อนง่ายอย่าอารมณ์เหวี่ยงง่ายอย่าทำอะไรหรืออย่าใช้คำพูดอะไรที่มันมาจากอารมณ์แล้วไม่มีเหตุผลนะคะมันก็จะทำให้ครอบครัว มีปัญหาเกิดขึ้นได้แต่ถ้าคุณใช้เหตุผลให้มากๆพยายามที่มีเรื่องอะไรที่เราไม่เข้าใจมันค้างคาในใจเนี่ยถามไปเป็นเรื่องๆเลยอย่าไปเก็บรวบรวมเอาไว้ทีเดียวพอเรายิ่งรวบรวมไว้เยอะเนี่ยมันจะยิ่งร้อนมันจะยิ่งโมโหมันจะยิ่งหงุดหงิดง่ายนะคะมันก็เลยจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยคู่ครองของคุณมีเสน่ห์แบบนี้คุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างขี้หึงมากเกินไปหรือเปล่าด้วยต้องดูดีๆนะบางทีเขาอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณพูดคนเข้ามาวุ่นวายกับเขาเองแต่เขาไม่ได้ไปวุ่นวายกับคนเหล่านั้นก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพสุขภาพของผู้ที่เกิดวันที่เก้า <coughs> ก็ระวังการทำงานมากๆเครียดกับงานอาจจะมีการปวดหัวปวดหัวอยู่บ่อยๆมาจากความเครียดระวังการเป็นไมเกรนเกิดขึ้นได้ระวังการนั่งทำงานอยู่กับที่ท่าเดียวนานๆเกินไปไม่ได้ขยับแขนขยับขาไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกายนักอ่ะมันก็เลยจะทำให้กลายเป็นว่าเราจะเป็นช่วง บ่าเอ่อแขนบ่าไหล่นะคะแขนบ่าไหล่เนี่ยมันจะ ไหล่ติด กล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ขยับเขยื้อนมันก็พยายามออกกำลังกายขยับเขยื้อนมันบ้างไม่งั้นเดี๋ยวจะรู้สึกตัวอีกทีมันก็จะยกแขนไม่ขึ้นได้นะคะระวังเรื่องการที่ว่าเอ่ พักผ่อนไม่พอหรือการกินกินที่ว่า กินตามใจปากอะ่ะโดยที่ไม่ได้ระมัดระวังนะคะสำหรับใครที่อายุห้าสิบอัพแล้วเนี่ยกินอะไรอย่าตามใจปากนะต้องระมัดระวังนะระวังการเป็นโรคหัวใจเกิดขึ้นได้ระวังเอ่ออะไรอะไขมันอุดตันเส้นเลือดจะมีปัญหาเรื่องไขมันที่เส้นเลือดได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะใครที่อายุห้าสิบอัพแล้วจะกินอะไรก็ต้องระมัดระวังระบบย่อยของเรามันทำงานอ่ะไม่ไม่ใช่ระบบย่อยระบบเผาผลาญของเราเนี่ยมันทำงานไม่ปกติแล้วมันทำงานลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเราจะไปคิดว่าตอนนั้นกินไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันแล้วนะคะทีแล้วก็ก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือการเนี่ยบอกแล้วว่าการนั่งทำงานมากเกินไปแขนบ่าไหล่ไม่พอนะเอวหลังสะโพกต้นขาก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นพูดง่ายๆออฟฟิศซินโดรมนั่นแหละคุณจะปวดนู่นปวดนี่ปวดเมื่อยเป็นโรคขี้เมื่อยที่จะต้องคอยนวดคอยทำเอ่อนวดอย่างเดียวไม่พอถ้าเราเป็นมากๆเนี่ยมันจะส่งผลไปทำให้ไปดึงเส้นประสาทต่างๆทำให้เรามีอาการมึนงงทำให้เรา เป็นความดันได้เพราะฉะนั้นในนี้เขาเตือนเลยว่าระวังการเป็นความดันต่ำจากการที่ไม่ได้พักผ่อนหรือพักผ่อนน้อยเกินไปทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอก็อาจจะเป็นความดันต่ำได้แล้วก็ระวังเรื่องช่วงหัวเข่า นะคะหัวเข่าที่อาจจะเป็นเรานั่งนานเหมือนกับเรานั่งนั่งนั่งมากอะขาเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเข่าทรุดเข่าอ่อนเกิดขึ้นได้นะมันจะมีปัญหาเรื่องหัวเข่าเกิดขึ้นได้อาจจะมีปัญหาเรื่องการเป็นตะคริว ที่น่องได้ด้วยนะคะก็ หมด สุขภาพของชาวเอ่อของผู้ที่เกิดวันที่เก้าแล้วนะคะว่า ต้องระวังตรงส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะ แต่เพียงแต่ว่าคุณนะค้ำเข่งกับงานมากเกินไปในแต่ละจุดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสาเหตุมาจากเรื่องการค้ำเข่งกับงานมากเกินไปถ้าคุณจะค้ำเข่งกับงานมากขนาดนี้คุณต้องมีเวลาออกกำลังกายด้วยนะให้ร่างกายมันได้รีแลกซ์อย่างอื่นบ้างอย่าให้มันอยู่ท่าเดิมนานเกินไปมันจะส่งผลร้ายๆให้กับคุณมันจะอาจจะ ตอนช่วงแรกๆเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยปวดแขนปวดบ่าปวดไหล่แค่นี้เองไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนวดหน่อยก็หายแต่มันจะส่งผลระยะยาวระยะไกลที่มันจะพอเราอายุเยอะมากขึ้นเนี่ยมันยังฝังตัวอยู่กับเราเนี่ยนะอยู่ในกล้ามเนื้อมันจะกลายเป็นพังผืดเกาะมันจะกลายเป็นอย่างอื่นมันจะเป็นล้างเส้นประสาทส่วนนู้นส่วนนี้ กลายเป็นอย่างอื่นแทนมาดามได้กับตัวเองมาแล้วตอนนั้นปวดก็เออช่างมันเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็หายพักผ่อนเดี๋ยวมันก็หายจริงๆแล้วมันยังฝังอยู่ในตัวเราเพราะฉะนั้นมีโอกาสไปออกกำลังกายซะบ้างนะคะให้ได้ขยับแข้งขยับขายืดเส้นยืดสายแล้วมันก็เหมือนกับเราสลัดให้พังผืดที่มันเกาะเราอยู่นะหลุดออกไปมันก็จะดีขึ้นนะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภล่ะ โชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันที่เก้า ถามว่ามีไหมจริงๆแล้วโชคลาภเนี่ยอาจที่จะ ยังไม่มีนะมันถึงมีมามันก็มีมาน้อยหรืออาจจะโชคลาภได้มาจากเพื่อนฝูงหรือได้มาจากคนที่เขารักเราแล้วเขาอะยังเป็นห่วงเป็นใยเราอยู่เขาอาจจะมีการบอกต่อ อาจจะได้มาจากเรื่องงานก็ได้นะคะแต่หรืออาจจะได้มาจากการที่เรียกว่าคนซื้อของมาฝาก แต่ถ้าลาภลอยยังไม่มีนะมันจะต้องเหนื่อยไปก่อนแต่บอกได้เลยว่า คนวันที่เก้าเนี่ย ต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องการการชื่นชมต้องการให้คนที่อยู่ด้วยเนี่ยมองเห็นความสามารถของคุณ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ดีที่สุดน่ะคุณควรบอกให้เขาอะชื่นชมคุณบ้าง เอ่อ มองเห็นความสำคัญของคุณบ้าง เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจที่คุณอยากได้ มันคือเรื่องนี้นะคะแต่ลาภลอยเนี่ยมันยังไม่มีเพราะฉะนั้นน่ะ อย่าเพิ่งไปหวังลาภหวังตัวเราเองทำงานทำเพื่อตัวเองแต่ว่าคนขยันก็ขยันจริงๆเลยเนาะบางทีกระตือรือร้นมากซะจนกลายเป็นไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะแต่ไอการกระตือรือร้นความขยันของเราเราก็ต้องการการชื่นชมการดูแลเอาใจใส่การที่มองเห็นคุณค่าของตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้สิ่งนี้บางทีคนที่เขาอยู่ด้วยเขาอาจจะไม่ค่อยรู้ก็ได้เขาอาจจะมองเห็นว่าอันนี้มันคือหน้าที่ของเราไม่ต้องชมก็ได้รู้อยู่แล้วว่าเขาคิดยังไงเขาอาจจะคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องพูดไปบ้างก็ดีนะคะถ้าเราพูดน่ะแล้วเขายังไม่ชมเราอีกแปลว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของเราเออค่อยว่าไปอีกอย่างแต่ถ้าเราไม่พูดเลยบางทีเขาคิดว่านี่มันคือหน้าที่ของเราอ่ะเขาอาจจะภูมิใจเราอยู่ในใจลึกๆก็ได้แล้วไม่ได้แสดงออกมาก็ได้เราเราต้องการสิ่งนั้นเราก็พูดนะคะมันจะได้ทำให้รู้สึกว่ามีกำลังใจเพิ่มขึ้นเพียงแต่บอกเขาว่าคุณขอกำลังใจเดี๋ยวเขาก็ให้คุณเองนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันที่เก้าแล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ